พี่หนุ่ยครับน้ำมันหมดแล้วครับ
ฮะ น้ำมันหมดอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่ว่าประหลาดกันนะวันไหนพวกเราใช้รถน้ำมันน่ะเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดแต่เราใช้รถไฟฟ้าเราไม่มีปัญหาเลยนะเพราะว่ามันเติมน้ำมันไม่ได้แต่ว่าวันนี้แม่เรามาชลบุรียังไงเราก็ต้องใช้รถน้ำมันอะเนาะด้านในจะหาปั๊มอ่ะพี่ขอปั๊มที่มีร้านกาแฟดีๆหน่อยนะโอเคปั๊มนี้เอา มา โอเคร้านนี้นะ ว้าวดูดิอุ้ย อ้ายเมืองไทยนี่เป็นไรเนี่ยยังก็เปิดประตูออกมาเข้าเตาไมโครเวฟทำไมอากาศร้อนอย่างเงี้ยหนาวอยู่ไม่กี่วันเอานายเติมน้ำมันเดี๋ยวพี่ไปกาแฟนะ โอ้สวัสดีครับ มีเจลด้วยตอบรับมาตรการโควิด -19 โห นี่อย่างกับคนละโลกกันเลยแอร์ฉ่ำมากร้านนี้ อากาศข้างนอกยังอบอ้าวอยู่แท้ๆนี่ผ่านประตูเดียวเข้ามาแอร์เย็นมากเลยเหลือเชื่อมากๆเอ๊ะเดี๋ยวนะฮะใช้แอร์กี่ตัวเนี่ย1 2 3โอ้คุณผู้ชมคุ้นไหม นี่ Mitsubishi Electric นะรุ่น PCYSeries ที่ผมรู้เพราะว่าผมเคยรีวิว PLY Series มาแล้วไง <laughs> อุ้ยขอโทษทีครับลืมไปอ่ะนี่แก้วฮะ คือไฟการรีวิวของพี่เนี่ยกำลังลุกพรึบเลยเดี๋ยวพี่ขอรีวิวแอร์กับคุณผู้ชมก่อนจะรับกาแฟได้ไหมครับ งั้นพี่ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวมา <laughs> คุณผู้ชมขออนุญาตถอดหน้ากากพูดนะการเลือกเครื่องปรับอากาศให้เหมาะสมกับธุรกิจเนี่ยถือเป็นความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับมันแสดงออกถึงความใส่ใจที่ตัวคุณมีต่อธุรกิจของคุณด้วยฉะนั้นวันนี้เราจะขอมาแชร์ 4 เคล็ดลับในการเลือกเครื่องปรับอากาศในยุค New Normal เพื่อให้เข้าใจได้ว่าจะทำงานอย่างคุ้มค่าต้องเป็นแบบไหนรู้แล้วรีบแชร์โดยไวกิจการจะได้ปังๆ อย่างแรกที่เราต้องดูก็คือคุณสมบัติด้านการประหยัดพลังงานนี่คุณผู้ชมครับปกติแล้วเนี่ยเราเปิดร้านเปิดกิจการเนี่ยต้องคำนวณเรื่องค่าไฟให้ดีนะครับยิ่งธุรกิจที่เปิด 24 ชั่วโมงไม่มีหยุดพักเนี่ยการที่เราใช้ไฟฟ้าตลอดเวลาเข้าไปสู่อัตราก้าวหน้าเมื่อไหร่โอ้โหค่าใช้จ่ายสูงมากฉะนั้นจะให้ถูกหน่อยคุณต้องเลือกเครื่องปรับอากาศที่เป็นระบบอินเวอร์เตอร์อันนี้ได้ยินกันบ่อยนะครับอินเวอร์เตอร์คืออะไรเวลาที่มีคนใช้อยู่น้อยนะอยู่ในบริเวณห้องน้อยเนี่ยตัวรอบการทำงานของคอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานน้อยรอบแต่ถ้าเกิดมีคนเข้ามามากตัวรอบการทำงานคอมเพรสเซอร์ก็จะมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะส่งผลเรื่องการประหยัดพลังงานในระยะยาวนะครับ หน้าตาของรีโมทไร้สายแบบนี้ก็ปกติก็ใช้งานง่ายอยู่แล้วแต่ Mitsubishi Electric ครับมีรีโมทประสิทธิภาพสูงเพื่องานธุรกิจโดยเฉพาะเลยสามารถจะติดตั้งเพียง 1 จุดควบคุมเครื่องปรับอากาศที่อยู่ในสถานที่เดียวกันได้มากถึง 16 เครื่องพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังสามารถปรับรูปแบบการตั้งค่าความเย็น ได้ถึง 8 แบบใน 1 วันสมมุตินะครับ อย่างร้านเนี่ยตอนเช้าเนี่ยต้องเปิดเลยใช่ไหมครับทั้งนี้ลูกค้าอาจจะยังไม่ได้เข้ามาเยอะ พนักงานมีเราก็ต้องให้แอร์ อากาศเช้าเนี่ยไม่ร้อนฉะนั้นอุณหภูมิก็เซ็ตไว้สูงหน่อย แต่พอเที่ยงแดดเปรี้ยงลงมาอากาศด้านนอกร้อนอบอ้าว ลูกค้าเข้าร้านกันตรึม เราก็ต้องเซ็ตแอร์ให้เย็นฉ่ำทันต่อความต้องการนี่ และเพื่อให้มั่นใจมากขึ้นนะครับถึงเรื่องประหยัดครับ คุณผู้ชมครับ Mitsubishi Electric รุ่น PCYSeries ตัวนี้เลยนะครับ ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 สูงสุดระดับ 3 ดาว คุณก็มั่นใจได้เลยว่าคุณจะสามารถลดต้นทุนให้กับธุรกิจ เพื่อเพิ่มผลกำไรในระยะยาวได้ครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องดูครับ ดีไซน์ต้องได้ คุณผู้ชมครับ เมื่อเราออกแบบร้านของเราเรียบร้อยแล้ว การติดตั้งแอร์เข้าไปก็ต้องเรียบหรูดูดี แล้วก็มีความสามารถในการเข้ากันกับสิ่งที่เราดีไซน์ เพื่อตอบโจทย์ทางธุรกิจนะครับ อย่างออฟฟิศสำนักงาน ร้านอาหาร หรือร้านกาแฟแบบนี้ที่เน้นการตกแต่งให้ดูดี ก็ต้องได้แอร์ที่มีดีไซน์ครับ เพื่อให้เหมาะสมกันกับการตกแต่งของเราครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ต้องสนใจด้วยก็คือความเย็นต้องเป๊ะ คุณผู้ชมครับนี่ผมเดินมาระยะพอสมควรจากจุดแรกที่เราเจอกันนะครับ ร้านนี้เขาดีไซน์เล่นระดับความเป็นอารยสถาปัตย์ดีมากเลย ก็คือติดตั้งแอร์ไว้ 2 จุดหน้าร้าน อีก 1 จุดคือบนห้องประชุม ซึ่งเล่นระดับกัน ส่วนกระจกด้านริมขอบสุดของร้านนี่ก็ ทำมุมนะฮะทั้งตะวันออกตะวันตกเนี่ยเอาเป็นว่าแสงเข้ามาดีมาก แต่เมื่อแสงเข้าเป็นยังไงล่ะ อุณหภูมิก็ตามมาด้วย ฉะนั้น แอร์ที่ดีก็ต้องทำงานเต็ม BTU วันนี้เรามั่นใจว่า PCYSeries ของ Mitsubishi Electric เนี่ยเป็นแอร์แขวนใต้ฝ้าเพดานเนี่ยสามารถจะส่งผ่านความเย็นนะครับมาถึงตรงนี้ได้นี่ ผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมก็รู้สึกได้ว่ายังเย็นฉ่ำอยู่ ผมไปนั่งตรงนี้ก็ยังรู้สึกเย็นฉ่ำอยู่ผมมานั่งตรงนี้ก็เย็นฉ่ำอยู่ โอ้โห ตอบโจทย์ร้านค้าในปัจจุบันที่ต้องรักษาระยะห่าง Social Distancing ทำให้ลูกค้าไม่ต้องไปกระจุกตัวอยู่มุมใดมุมหนึ่ง เนื่องจากแอร์เย็นเป็นหย่อมๆ แต่ร้านนี้แอร์เย็นทั่วทั้งร้านเลยครับ ว้าว และนอกจากนี้นะครับ เครื่องที่ติดตั้งภายนอกอย่างสิ่งที่เรียกว่า condensing unit นี้นะครับ คอยระบายลมร้อนออกมา ก็สำคัญไม่แพ้กัน คุณผู้ชมก็ต้องให้ความสำคัญนะว่า เครื่องแบบนี้ติดตั้งอยู่ในสภาพอากาศร้อนมากๆ แบบเมืองไทยเรา ถ้าอากาศร้อนจัดและเครื่องต้องทำงานหนักนี่ เครื่องน็อกได้นะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเครื่องน็อกก็ต้องเรียกช่างมาซ่อม แถมเสียเวลาแล้วก็อาจเสียโอกาสในการขายนะครับ ล่าสุดนี้ Mitsubishi Electric Mr. Slim สามารถทำให้เครื่องติดตั้งภายนอกหรือ Condensing Unit นี้ทำงานภายใต้เงื่อนไขคืออากาศร้อนได้สูงถึง 52 องศาเซลเซียส สุดยอดมาก ๆ เลย เราเจออากาศร้อนจริง ๆ ก็ 40 กว่า ๆ นะครับ แต่เป็นว่าแม้ว่าร้อนตับแลบขนาดไหน เครื่องนี้ก็ยังทำงานได้ไหว ส่วนตัวผมเอง <sighs> ไม่ค่อยไหวแล้วครับ ขอกลับเข้าข้างในก่อน ปัจจัยสุดท้ายครับ คุณสมบัติด้านความทนทานใช้งานนานเกินคุ้ม Mitsubishi Electric Mr. Slim ในรุ่น PCYSeries ให้มาอย่างจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนที่ได้คุณภาพมาตรฐานระดับโลกนะครับ รวมไปถึงการรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นภายในเครื่องนี้ 1 ปี แถมรับประกันคอมเพรสเซอร์อีก 5 ปี มีมาตรฐานความปลอดภัยระดับ Premium Safety กล่าวคือป้องกันไฟกระชากได้มากถึง 450 โวลต์นะครับ ฉะนั้นก็สามารถจะทำงานในสภาวะการที่เรียกว่าไฟตกไฟเกินได้อย่างดีด้วย อีกทั้งแผงวงจรภายในยังมีการเคลือบสารป้องกันความเสียหาย อันอาจจะเกิดจากความชื้นหรือแมลงได้ครับ ว้าว เอาล่ะคุณผู้ชมเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ และตอนนี้ผมเอาตัวเองมาอยู่เหนือ แอร์ Mitsubishi Electric Mr. Slim รุ่น PCYSeries 2 ตัวที่ใช้ประจำร้านนี้ บวกกับอีก 1 เครื่องที่อยู่ด้านบน ก็ต้องบอกข้อสังเกตที่ผมได้จากการรีวิวในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรีโมทคอนโทรลไร้สาย โดยปกติรีโมทหน้าตาแบบนี้แถมไปด้วยกับเครื่องปรับอากาศอยู่แล้วนะครับ ผมเองก็คุ้นหน้าตามันดี เพราะว่าที่บ้านก็มี และผมมั่นใจว่า แอร์ Mitsubishi Electric อยู่ในหลายล้านหลังคาเรือนในประเทศไทยอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณจะติดตั้งแอร์เพื่อธุรกิจ คุณอาจจำเป็นจะต้องมีรีโมทคอนโทรลประสิทธิภาพสูงจาก Mitsubishi Electric ที่ผมได้เล่าตอนต้น ว่าสามารถควบคุมได้ถึง 16 เครื่องพร้อมกัน แล้วก็ปรับความเย็นได้ถึง 8 แบบใน 1 วัน อันนี้ไม่ฟรีนะครับ ต้องซื้อเพิ่ม เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้ประกอบการร้านที่ติดตั้ง แอร์ Mitsubishi Electric ไว้หลายจุดนะครับ จะได้คุมจากจุดเดียวกันได้ แต่ถ้าคุณติดตั้งไว้จุดเดียว ผมมั่นใจว่ารีโมทคอนโทรลไร้สายตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอครับ Mitsubishi Electric Mr. Slim รุ่น PCYSeries นี้นะครับ มีขนาด BTU หรือที่เรียกว่าขนาดทำความเย็นเนี่ยตั้งแต่ 13,000 BTU จนไปถึงที่ 48,000 BTU โน่นเลย โอ้โห มีหลากหลายขนาดมาก ฉะนั้นราคาก็จะขึ้นอยู่กับขนาด BTU นี้บวกค่าติดตั้ง แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายในแต่ละพื้นที่นะครับ คุณผู้ชมครับ ด้วยความสามารถขนาดนี้ด้วยคุณสมบัติแบบนี้ก็เลยทำให้ Mitsubishi Electric เนี่ยได้รับการยอมรับเชื่อถือในฐานะแบรนด์เครื่องปรับอากาศที่อยู่คู่สังคมไทยมายาวนานกว่า 49 ปีแล้วนะครับ และก็ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการเลือกเครื่องปรับอากาศให้กับธุรกิจด้วย เพราะว่าธุรกิจที่ดีก็ต้องก่อเกิดกำไรใช่ไหมครับ การเลือกแอร์ที่ใช่ก็ทำให้คุณประหยัดได้มากนั่นเอง ถ้าสนใจ Mitsubishi Electric ก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณได้เลย หรือจะเอาหมายเลขไปด้วย 02-763-7000 แล้วกดที่ 7 นะครับ <laughs>
คุณพี่รับกาแฟอะไรดีครับ
อุ้ยขอโทษครับ รีวิวเพลิน ลืมเลย ลืมสั่งกาแฟ อเมริกาโน่เย็นครับ